สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะนั่นแหละครับผมคน
เพราะว่าไม้พวกนี้
พากันปลูกต้นไม้แล้วมัน
ไม่ต้องใส่ฮอร์โมนใช่ไหมลุง
ไม่ต้องใส่ก็ได้ แค่มันแตะนี่มันก็ดูดซับพวกนี้แล้วนี่
เดี๋ยวมันจะออกรากของมันออกไปแล้วก็โอบ
มันแผ่รากของมันอีกเลย ถ้ามันจะได้แปะแล้วอ่ะแปะไว้อย่างเงี้ย
ต้นนี้ก็จะสวยที่สุด เพราะอยู่ตรงกลางพอดีเลย
โอ้ยพี่คอยดูเวลามันออกดอกอ่ะ
มันออกตรงอีกที่ประสานไหม
ไม่ออกเอา เชือกฟางมาพี่ชายมา
ลุงคือผีวัวบ้างนะบ้านเขาเนี่ยเขาเอิ้นไปจังว่าผีวัวบ้างกันเนาะพักบ่ได้เนาะ
เอออันนั้นหัวอีบางอ่ะนะ หัวอีบางกับมี หัวอีบางกับแพงอยู่เด้เขาไปขายมาขายเลย เขาไม่หาถูกเด้ โอ้ยเราเอามาไว้อย่างนี้เนาะสงสารจังเลย อยู่กับลุงพลแบบนี้มันออกดอกแล้ว
เออ เออเอา
อยู่กับเมย์เนี่ยมันเนี่ยอยู่ในรังเนี่ยไม่ได้ไปไหนหรอก
เออเอา
ไม่ถ่ายเลยเนาะ
ดีหมดอะอยู่กับลุงพล อยู่กับคนอื่นอะไม่มีแต่สิ่งไม่ดี
อุ้ย
บ้านสร้างดีหมดเชื่อมเหล็กดีหมด
ยังไม่ได้พูดเลย
ดี
เฮ้ยเอามาจากไหนวะเนี่ย
คนอื่นอะเชื่อมไม่ดีเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
จำเขามาแหม เสียเล็กพูดให้เราได้แบบเผลเลยอ่ะ อุ้ยนี่มันแต้มไหมนี่ไม่ใช่เชื่อมเลยนี่
ไม่ได้เชื่อมนะ
คว้าไม่เชื่อมเลยโอ้ย ตาจะถลนออกนอกเบ้าเลยมีร้อนผวาดวัน ไม่ชมสักคำเลย
ดูอาการ
โอ้ย เราก็ได้แต่ครับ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 
อันนี้เขาไม่เรียกว่าเชื่อมนะนี่
ตาจะเป็นนกกระปูดอยู่แล้ว ไม่ชมเราเลยอ่ะ เสียเนาะเสีย พรุ่งนี้แหละเสียมา
เขาเคยได้รางวัลการเชื่อมสวยงามนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เสียมาทักเสียอยู่ยังไงเสียมาได้บ่เนี่ย
นี่แห้งพอ นี่แห้ง
น่ะเห็นไหมโอ้โหนี่ไหม
นี่ก็เสร็จแล้ว
มันกำลังจะไปเกิดใหม่แล้วนี่
กำลังจะ
นี่เอ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
อู้โดดแล้ว
น่าจะบอกน้อยว่า
เป็นเดือน
ทำยังไงเนี่ย
เป็นเดือนแล้ว
ถามผู้รู้สิ
ที่นี่ก็ใช่นั่นก็น้ำลดถ้าฝนไม่ตกก็น้ำลด
ช่วงนี้หน้าฝนติดง่าย
หน้าฝน
เพราะว่าเปลือกไม้มันเปียกอยู่แล้ว
เอาบักพร้าวมาห่มอีกได้ เอากาบักพร้าวมาห่มมา
ก็ต้องห่มมันสิไปเองของมันเลยบอกมาห่มก็ได้
ให้มันค่อยสิมีความชื้นไง มันค่อยสิติดให้มันติดก่อนหัวหน้า
มีแน่ความชื้น
มีแน่ๆเย็นนี้ก็ชื้นชื้นแล้ว
<laughs>
แล้วเอามาปลูกทำไมเผือกเนี่ยใช้เผือกเหรอฮะ
ต้นต้นเผือก
อะไร
สีนี่
บอลด
โอ้บอลสีเหรอ
นี่ลายเริ่มด่างนะ
บอลด่าง
ขาดสารอาหาร
แพงอยู่นะเนาะ
จะตาย
<laughs>
ขาดปุ๋ยหรือเปล่า
ตอนนี้ลุงกำลังปีนป่ายนะ
คอยดูนะเวลานั้นมันออกดอกแล้วบอกโอ้ยลุงพลน่าจะมาทำตั้งนานแล้ว
อยากจะเชื่อ
ผู้รู้มาช้าเหลือเกิน
มันจะติดหรือ
แล้วก็ไม่บอกว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ต้นขวามือ
ลุงเขามีต่อจะมา
ขวามือแม่นแม่นเมื่อเดินเท่านั้นน่ะ
ลังละ500ผมสั่งเขาแล้ว พี่อย่ามาเชื่อเถอะผมหาของมงคลไว้ให้
ต่อเงินต่อทองพุ่นอ่ะ เอาไว้ทั้งปลายยอดพุ่นได้
นู่นน่ะต้นลุงพลสูงๆน่ะต้นนั้นเลย
ไผที่ปีนขึ้นไป
หน้าคาเฟ่
เออหน้าคาเฟ่เออ
ต้นจิกมันขึ้นง่ายต้นจิกอ่ะ
เพื่อที่ปีนขึ้นไป
บนห้องครัวน่ะสูงสุดเลย
ไอ้ต้นจิกต้นนี้ขึ้นง่ายต้นนี้เนี่ย
เออตัวนี้เตี้ยตัวนี้ขึ้นง่ายนี่
เอามันต้องอยู่กับต้นจิก
ทำไมไม่เอาไว้ในบ้านเลย มันจะได้เต็มๆเลย
ได้เต็มๆเลย
อย่าเอามาไว้ที่เนี่ย เมย์เลี้ยงไม่ดีต้องให้ลุงพลเลี้ยงถึงจะดี
ไม่ต่อปล่อยเลยมันเลียหากินเอง
เออ
แม่นมันก็บินไปที่ครัวเรานั่นแหละ
ผมมีรังต่อเหรอ
สั่งเขาอยู่สั่งพิจารยาอยู่
สั่งเขาผลิตรังต่ออยู่
สั่งเขาผลิตลังต่อมาขาย
เอามาขายลังละ500
เฮ้ยเหลือต้นนึงนี่
ใบมันน่ะมันตายแล้ว
มีหอยด้วย
อ๋อหอยหอมนั่นน่ะ หอยหอม
หอมหอย
โอเคขอบคุณครับ
เอาหอยหอมจริง ไหนมาไหนนะ นี่หอยหอมนี่โตขึ้นมันจะเป็นหอยหอมตัวละ2 บาท
ความรู้แน่นเรื่องหอย
ต้องห่วงถ้าตามผมรู้ทุกเรื่อง
ไปเรื่องตัวเอง ลุงพูดไปเลย
พอแล้ว ทันก็ทันไม่ทันก็แล้วไป
จะสั่งย้ายบ้านไม่ดีเหรอ
ไหน
เอามาใส่อีกบาทเลย
นายบ้านไม่ดีอยู่ไหน
นี่เขาบอกว่า
อันนั้นที่แรกเขาบอกว่าห้องน้ำ
เออ
ผู้หญิงเมื่อกี้เขาไปบอกว่าห้องน้ำห้องนอน
เออ
ห้องพักผ่อน
เออ
แล้วห้องอาบน้ำ
เออ
แล้วทางพรุ่งนี้จะเปลี่ยน
แล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มันเป็นห้องอะไรไม่รู้
ลุงจะสั่งย้ายไปไหนครับ
ไม่ได้สั่งย้ายก็ไปดูว่า
ไม่เห็นเขาลงคลิปทางนู้นว่าสั่งย้ายแล้ว
ใครบอกว่าสั่งย้าย
ไม่ได้สั่งย้ายสั่งรื้อ
<laughs>
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
สั่งย้ายบ้านไม่ดี
รื้อด่วน
ไม่เมื่อก่อนเขาติของเราเยอะไง
เออ
อันนี้ก็จ้างช่างมาแล้วก็ติช่างเขา
<laughs>
เดี๋ยวเรารอ
แต่คอยดูพรุ่งนี้ช่างเขาเดินไปยืมเครื่องปั่นไฟก็ถือไม้หน้าสามไปด้วย ใครติค่อย
ไม่เดี๋ยวรอห้องน้ำลุงขึ้นกัน
เออเดี๋ยวไปถล่มเดี๋ยวเราไปถล่มมั้ง
เดี๋ยวไปดูตั้งแต่การมัด
เมื่อ
ไม่ต้องห่วงครับผมไปขึ้นห้องน้ำของผมนะมีที่ติ
มีที่ติ
ไม่มีที่ติ
อ๋อมีที่ติ
ไม่มีอะไรเลย
เพราะว่า
อะไรกันทางนี้ไม่มีอะไร
เพราะว่ามันมีที่ติทั้งหมดอ่ะ
<laughs> จนไม่รู้จะติอะไรใช่ไหม
ติไงไม่ต้องติอ่ะ
ลุงพล
ถ้ามองอะไรมันมีแต่ที่ติหมด
อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็มาหน่อยนึง
อ๋อเหรอคะ
โอ้โหเกินไปวะนะ
มันฟื้นตัวสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ก็ไม่เหลือละ
ให้ฟื้นตัว
กล้วยไม้
ตอนนี้ลุงกำลังปลูกกล้วยไม้อยู่ครับ
ลุงกำลังปลูกกล้วยไม้
มันมีตาออก
แต่ตาแล้ว
ไม่ได้ตายเด้
นี่เห็นไหมบอลสีเนี่ยราคาเป็นแสนนะเนี่ย
ไหน
อืม
นี่
แต่ลำบากที่จะหาไม่ได้
เดี๋ยวนี้มันโลแล้ว
ยามบ่ายนี่คนปลูกกล้วยไม้นะอ๋อเป็นสีเหลืองใช่ไหม
เขาเวลาเขาปลูกอ่ะมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
บอลนี่ปลูกตั้งแต่วันไหนคะนี่
อ๋อ เมื่อ3 วันที่แล้วนี่
อ๋อติดแล้วเนาะ
3-4 วัน
จริงๆมันคือมันเป็นสีเหลือง
จริง ๆ คือสีเหลือง
เริ่มด่างนะเริ่มด่าง
เริ่มจะด่างเป็นสีเหลืองแล้วครับ
ก็ด่าง
ด่างสีเหลืองมันจะตายหรือเปล่า
ด่างจนได้มีบอกว่า
ด่างจนไหม
ด่างจนไหม
ที่มันด่างอย่างนี้ใช่ไหม
คือ
มันเพิ่งเอามาปลูกใหม่ มันก็ต้องฟื้นตัวนี่พอฟื้นตัวเสร็จมันก็จะขึ้นหน่อใหม่อย่างนี้นี่
ใช่
อืม
ใช่มันขึ้นหน่อ
อันนี้มันการอย่างเนี้ย
นี่มันเพิ่งขึ้นหน่อนะหนูเมื่อวาน
ขึ้นหน่อจริงเพราะว่าเขาเอามามันอ่อนมันก็จะเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสับเปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยหน่อดำเนี่ยมันขึ้นหน่อใหม่หัวพวกนี้จะแตกขึ้นมาแถวนี้
ก็เต็มนี่แหละเนาะต่อไป
เชื่อดิออกแถวนี้ ตรงนี้มันกันมันก็
ส่วนใหญ่ถ้าจะให้มันสวยต้องปลูกหลังห้องน้ำ
แล้วต้นกวนอิมวางไว้ยังไงมันจะงามนะครับ
เดี๋ยวไปปลูก
ปลูกที่เดี๋ยวปลูกเลยนั่นน่ะเสียมด้ามอย่างเงี้ยนะเอามาปลูกเลยเร็วกล้องเยอะแยะนะมั้ง
ถ้าบ่ปลูกเจ้าต้องแช่ต้นเจ้าต้องแช่น้ำเด้เนี่ยก็ปลูกกันเนี่ย
บอกเขาเดี๋ยวเขาไม่ทำเนี่ยเออนั่นแหละต้นกวนอิมน่ะ
เออ
อันนี้ปลูกดินหรือว่าปลูกข้างบน
ปลูกดิน
แหละปลูกดินอันนี้น่ะ
<laughs> ปลูกข้างบนอ่ะเน็บใส่ต้นไม้ได้ไอ้เน็บใส่ต้นไม้
มันก็โพดต้นไม้เน็บใส่ต้นไม้
เสียมดินั่นไงเสียม
ท้ายลุงก็ได้มาปลูกให้แล้วลุง
เออ
มันจะมีบอลด้วยนะลุงสองนั่นแหละอันนี้มันเป็นหัว
เหี่ยวแล้วเหี่ยวอีก
ก็ขึ้นฝังลง
กลับไปเกิดใหม่แล้ว
อืม
มันจะไปเกิดใหม่แล้วนี่
กี่ภพกี่ชาติ
อีกไม่นานนี่ไหมเนี่ยตามออกไหมนี่
กี่ภพกี่ชาติ เกิดเดี๋ยวนี้ล่ะโอ้ดินดีมากเลยค่ะดำเลยนะ
ดำดีนะ
ดำดีดำดูดนะ
อ่ะครับผมโอเค
ดินน่ะดำดีดำดูด
ครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ